สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกเรื่องของ IonQ Incorporated กันครับ เป็นบริษัทที่กำลังมาแรงมาก ๆ ในวงการ quantum computing เลย เรามีเอกสารเป็นรายงานทางการเงินล่าสุดเลยครับ ทั้งฟอร์ม เท็น คิว แล้วก็ เท็น เค
ใช่ค่ะ เอกสารชุดนี้ให้ภาพที่เอ่อค่อนข้างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับสถานะการเงินกลยุทธ์ แล้วก็ความท้าทายต่างๆของ IonQ
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญออกมา เพื่อให้เข้าใจว่า IonQ กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ โตเร็วแค่ไหน มีความเสี่ยงตรงไหนบ้าง แล้วก็เทคโนโลยีควอนตัมที่เขาใช้คือ Ion Trap เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เราจะเห็นภาพการเติบโตที่เอ่อรวดเร็วนะคะ ควบคู่ไปกับการขาดทุนที่ก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน แล้วก็กลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการที่แบบว่าต่อเนื่องมาก ๆ ซึ่งมันสะท้อนธรรมชาติของอุตสาหกรรมนี้แหละค่ะ ที่ยังใหม่แล้วก็ต้องการการลงทุนสูงมาก ๆ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูตัวเลขกันก่อนเลยดีไหมครับ ว่าสถานการณ์การเงินจริง ๆ ของ IonQ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ถ้าดูเฉพาะตัวเลขรายได้ก่อนนะคะ ก็ต้องบอกว่าอืมน่าตื่นเต้นทีเดียว อย่างไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทำรายได้ไป ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะคะ จาก สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า
โห เกือบเท่าตัวเลย
ใช่ค่ะ หรือถ้าดูทั้ง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า รายได้ก็อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านดอลลาร์ เทียบกับ สิบเก้า ล้านในปี สองพันยี่สิบสี่ มันก็แสดงให้เห็นว่า เออ เขาก็เริ่มสร้างรายได้จากเทคโนโลยีควอนตัมได้จริง มีลูกค้าเพิ่มขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่ว่าตัวเลขรายได้อย่างเดียวคงบอกทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหมครับ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นว่าขาดทุนก็เยอะมากเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ อันนี้คืออีกด้านหนึ่งเลย ถ้าเรามองภาพรวมให้กว้างขึ้นนะคะ จะเห็นว่าผลขาดทุนสุทธิเนี่ย ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า สูงถึง สองร้อยเก้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ พุ่งขึ้นจาก หกสิบสามจุดหก ล้านในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า แบบว่าน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
โห เยอะมากครับ
ที่มันก็เพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของบริษัทนะคะ
ขาดทุนหนักขนาดนี้แล้วสถานะเงินสดล่ะครับ เขายังมีเงินพอที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้อีกนานไหมครับเนี่ย
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือณสิ้นไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขามีเงินสดแล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดรวมทั้งเงินลงทุนด้วยนะคะ รวมๆกันกว่า หกร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์
อ๋อ ก็ยังเยอะอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเยอะมากจากสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบหก ล้าน ส่วนสำคัญก็มาจากการระดมทุนครั้งใหญ่ค่ะ เขาเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนไปได้เงินมา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
โอ้โห ระดมทุน เก่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็แสดงว่าแบบว่าตลาดยังเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของ IonQ อยู่ ยอมใส่เงินเพิ่มให้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ตอกย้ำว่า ธุรกิจนี้ยังต้องพึ่งเงินทุนจากข้างนอกเยอะมากจริง ๆ ค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตแล้วก็การวิจัย
สินทรัพย์รวมก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ จาก ห้าร้อยแปด ล้านเป็น หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ในช่วงแค่ครึ่งปีเอง ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะมาจากค่าความนิยมหรือ goodwill แล้วก็สินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่เพิ่มจากการซื้อกิจการ ค่าความนิยมสูงขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้ครับ
ค่ะ ค่าความนิยมที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนี่เป็นผลโดยตรงเลยค่ะ จากการที่เขาไปซื้อกิจการมาหลายแห่ง มันคือส่วนต่างระหว่างราคาที่ IonQ จ่าย ไปกับมูลค่าสินทรัพย์สุทธิตามบัญชีของบริษัทที่ซื้อมา การมีค่าความนิยมสูงๆเนี่ย มันก็สะท้อนว่า IonQ ยอมจ่ายแพงหรือจ่ายพรีเมียม เพื่อให้ได้เทคโนโลยี บุคลากรหรือโอกาสทางธุรกิจที่เขาคาดว่าจะสร้าง synergy ในอนาคตได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนซื้ออนาคต
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าการควบรวมมันไม่เป็นไปตามคาด หรือเทคโนโลยีที่ได้มามันสร้างมูลค่าได้ไม่อย่างที่หวังไว้ ไอ้ค่าความนิยมก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะต้องถูกด้อยค่าลงในอนาคต ซึ่งก็จะกระทบผลประกอบการได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ภาพรวมการเงินก็คือ โตเร็ว ขาดทุนหนัก ระดมทุนเก่ง แล้วก็เดิมพันสูงกับการซื้อกิจการ ทีนี้มาดูเรื่องกลยุทธ์กันบ้างดีกว่าครับ เขาพยายามจะสร้างอะไรกันแน่
หัวใจหลักของ IonQ เลยนะคะ คือเขาอยากเป็นผู้นำด้านควอนตัมคอมพิวติ้ง โดยใช้เทคโนโลยีเฉพาะของเขาคือ Ion Trap ที่เขาเชื่อว่ามันดีกว่าคู่แข่ง ธุรกิจเขาก็มีหลายส่วนค่ะ ทั้งขายฮาร์ดแวร์ควอนตัมคอมพิวเตอร์โดยตรง แล้วก็ระบบเครือข่ายควอนตัม และที่สำคัญคือการให้บริการเข้าถึงคอมพิวเตอร์ควอนตัมผ่านคลาวด์หรือ QCaaS อะค่ะ
QCaaS
ค่ะ Quantum Computing as a Service อันนี้เป็นช่องทางให้ลูกค้าได้มาลองใช้มาพัฒนาแอปพลิเคชันกัน ซึ่งก็มีให้บริการบนแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google Cloud แล้วก็มี Cloud ของ IonQ เองด้วย นอกจากนี้ก็มีบริการให้คำปรึกษาด้วยค่ะ ช่วยให้ลูกค้าเข้าใจว่าจะเอาควอนตัมไปใช้ยังไง
ครับ แล้วกลยุทธ์หลัก ๆ ที่ขับเคลื่อนการเติบโตล่ะครับ โดยเฉพาะการซื้อกิจการที่ดูจะถี่มาก ๆ เลย
กลยุทธ์หลักๆ มีอยู่ สาม เสาเลยค่ะ หนึ่ง คือพัฒนาเทคโนโลยีหลักของตัวเองไปเรื่อยๆ ให้ Ion Trap มันเก่งขึ้นดีขึ้น สอง. คือสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศพันธมิตร ให้แข็งแกร่ง ทั้งกับบริษัทเทคโนโลยีด้วยกัน หน่วยงานรัฐ สถาบันวิจัย เพื่อเร่งให้คนยอมรับและนำไปใช้เร็วขึ้น และ สาม. ซึ่งเห็นชัดสุดช่วงหลังๆ นี่คือ โตแบบก้าวกระโดดผ่านการซื้อกิจการ เอ็ม แอนด์ เอ ค่ะ เขาไม่ได้แค่พัฒนาเอง แต่กำลังซื้อความสามารถ ซื้อส่วนประกอบสำคัญต่างๆ เพื่อต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ให้เสร็จเร็วขึ้น
การซื้อกิจการนี้แหละครับ ที่น่าสนใจมาก มันเหมือนกำลังต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่จริง ๆ มีดีลไหนเด่นๆ ที่พอจะบอกทิศทางของ IonQ ได้ชัดๆบ้างไหมครับ
มีหลายดีลที่สะท้อนยุทธศาสตร์ชัดเจนเลยค่ะ อย่างเช่น LightSync Technologies อันนี้เน้นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Photonic Interconnects ซึ่งสำคัญมากนะคะสำหรับการเชื่อมชิปควอนตัมหลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกันให้มันเร็ว ๆ แล้วก็มีเทคโนโลยี Quantum Repeater อันนี้จำเป็นต่อการสร้างเครือข่ายควอนตัมระยะไกล พูดง่าย ๆ คือเสริมความสามารถด้านการเชื่อมต่อทั้งในระดับชิป แล้วก็ระดับเครือข่ายเลย
อ๋อ ทำให้มันต่อกันได้ดีขึ้น ว่างั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Capella Space อันนี้อาจจะดูแปลก ๆ หน่อยแต่สำคัญมาก Capella เนี่ยเขาเชี่ยวชาญเรื่องดาวเทียม แล้วก็เทคโนโลยี S A R Synthetic Aperture Radar การซื้อครั้งเนี้ยเป้าหมายคือสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเครือข่าย คิว เค ดี หรือ Quantum Key Distribution ผ่านดาวเทียม
คิว เค ดี ผ่านดาวเทียม
ค่ะ มันเป็นกุญแจสำคัญสำหรับอินเทอร์เน็ตควอนตัมที่ปลอดภัยในอนาคตนะคะ คือ IonQ เขามองไปไกลถึงการใช้อวกาศเลย
โห วิสัยทัศน์ไกลมาก
ค่ะ แล้วก็มี Oxford Ionics อันนี้ดีลล่าสุดเลย เป็นการรวมพลังกับอีกเจ้าที่ทำเทคโนโลยี Ion Trap เหมือนกัน เพื่อสร้างโรดแมปที่แบบทะเยอทะยานสุดๆ ตั้งเป้าหมื่นคิวบิตภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สอง ล้านคิวบิตภายในปี สองพันสามสิบ อันนี้คือประกาศสงครามด้านสเกลหรือการขยายขนาดชัดเจนมาก
สอง ล้านคิวบิต เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Qubit Tech อันนี้เป็นดีลก่อนหน้านี้ ช่วยเสริมทัพด้วยคนเก่งๆ ที่เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายควอนตัมโดยเฉพาะ แล้วก็สร้าง synergy กับธุรกิจเดิมของเขา
โหฟังดูแล้วเหมือนเขากำลังพยายามจะสร้างทุกอย่างเองหมดเลย ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ ทั้งตัวชิป ตัวประมวลผลการเชื่อมต่อเครือข่าย ไปจนถึงดาวเทียมบนอวกาศ ทะเยอทะยานจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่า ถ้าเขามีทุกอย่างครบวงจร ภายใต้หลังคาเดียวกันเนี่ย มันจะทำให้เขามีความได้เปรียบคู่แข่งที่อาจจะเน้นแค่บางส่วนได้ แต่แน่นอนค่ะว่า การจะรวมเทคโนโลยีกับทีมงานที่หลากหลายขนาดนี้เข้าด้วยกัน มันก็มีความท้าทายมหาศาลรออยู่เหมือนกัน
ครับ ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญเลยคือ เทคโนโลยี Ion Trap ที่เขาใช้เนี่ย มันคืออะไรครับ และทำไม IonQ ถึงเชื่อมั่นในแนวทางนี้มาก ทั้งๆที่บริษัทใหญ่อย่าง Google หรือ ไอ บี เอ็ม เขาไปทาง Superconducting Qubits กัน
ค่ะ Ion Traps นะคะ คือการนำอะตอมเดี่ยวๆ มาทำให้มันเป็นไอออนก่อน คือทำให้อะตอมมีประจุไฟฟ้า แล้วก็ใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ควบคุมได้แม่นยำมากๆ ในการกักหรือดักจับไอออนพวกนี้เอาไว้ในพื้นที่เล็กๆ ไอออนแต่ละตัวเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น qubits ค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยประมวลผลพื้นฐานของควอนตัมคอมพิวเตอร์
ครับ
คิวบิต
ค่ะ คิวบิตนี่มันต่างจากบิตในคอมปัจจุบันตรงที่มันสามารถอยู่ในสถานะซ้อนทับ superposition ได้ คือเป็นทั้งศูนย์และหนึ่งได้พร้อมๆกัน แล้วก็สามารถพัวพัน entanglement กับ qubit อื่น ๆ ได้ด้วย ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์แก้ปัญหาบางอย่างได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิม ๆ มาก
อ๋อครับครับ
ทีนี้เหตุผลที่ IonQ เชื่อมั่นใน Ion Trap นะคะ คือเขาอ้างว่า qubit แบบนี้มีข้อดีสำคัญหลายอย่างเมื่อเทียบกับ superconducting qubits ที่คู่แข่งใช้ เช่น ความเสถียรที่สูงกว่า หรือ longer coherence times หมายความว่า qubit มันรักษาสถานะควอนตัมของมันได้นานกว่าทำให้มีเวลาคำนวณที่ซับซ้อนได้มากขึ้น
หมายถึงมันไม่เพี้ยนง่ายว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีอัตราความผิดพลาดต่ำกว่า higher fidelity แล้วก็ที่สำคัญคือความสามารถในการเชื่อมต่อระหว่าง qubit ที่ดีกว่า better connectivity คือ qubit ทุกตัวในระบบ ion trap เนี่ย มันสามารถสื่อสารกันได้โดยตรงเลย ซึ่งต่างจากบางสถาปัตยกรรมที่ qubit อาจจะคุยได้แค่กับตัวที่อยู่ติดกัน ปัจจัยเหล่านี้มันสำคัญมาก ๆ ค่ะ ต่อการสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้แล้วก็เชื่อถือได้
ฟังดูมีแต่ข้อดีเลยนะครับ แต่ถ้ามันดีขนาดนั้นจริง ๆ ทำไมไม่ใช่ทุกคนที่ใช้แนวทางนี้ครับ มันต้องมีข้อจำกัดหรือความท้าทายสำคัญอยู่แน่ ๆ เลย
พึ่งพาไอโซโทปพิเศษ
Isotope
ใช่ค่ะ คือเทคโนโลยี Ion Trap เนี่ย มันต้องใช้อะตอมของธาตุบางชนิดที่มีคุณสมบัติทางควอนตัมที่เหมาะสม ซึ่งไอโซโทปพวกนี้มันไม่ได้มีอยู่ทั่วไปนะคะ แล้วกระบวนการผลิตก็ซับซ้อนด้วย ปัจจุบัน IonQ จัดหาไอโซโทปสำคัญสำคัญเนี่ย ผ่านโครงการของกระทรวงพลังงานสหรัฐ หรือ D O E Isotope Program และที่สำคัญคือไม่มีสัญญาระยะยาวค่ะ
อ้าว ไม่มีสัญญาระยะยาว
ใช่ค่ะ อันนี้คือความเสี่ยงใหญ่หลวงเลยนะคะ ด้าน supply chain ถ้าเกิดปัญหาขาดแคลนขึ้นมา หรือนโยบายการจัดสรรมันเปลี่ยนไปเนี่ย อาจจะกระทบการผลิตของ IonQ อย่างรุนแรงเลย มันเหมือนเราสร้างรถแข่งที่เร็วที่สุดในโลก แต่ต้องพึ่งพาน้ำมันสูตรพิเศษ ที่มีคนผลิตน้อยราย แล้วก็ไม่แน่นอนว่าจะหาได้ตลอดหรือเปล่านะคะ
เห็นภาพเลยครับ อันนี้น่ากังวลจริง
ค่ะ แล้วความท้าทายที่ สอง ก็คือการขยายขนาดหรือ scaling ถึงแม้ Ion Trap จะมีข้อดีเยอะ แต่การจะสร้างระบบให้มี qubit คุณภาพสูงจำนวนมากๆ มากๆ มากๆ คือหลักพันหรือหลักล้าน qubit เพื่อแก้ปัญหาที่มันมีนัยสำคัญทางธุรกิจจริง ๆ เนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่ท้าทายทางวิศวกรรมมาก ๆ ค่ะ ยังยากอยู่ และความท้าทายที่ สาม ก็คือ การสร้างเครือข่ายควอนตัม Quantum Networking เพื่อเชื่อมต่อหน่วยประมวลผลควอนตัมหรือ คิว พี ยู หลาย ๆ หน่วยเข้าด้วยกันให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างคอมพิวเตอร์ที่มันทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่อีกข้อที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่าง Photonic Interconnects ที่เขาไปซื้อ licensing มาช่วยแก้ปัญหาค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสูงจริง ๆ แต่ก็มีจุดเปราะบางเรื่องไอโซโทป แล้วก็ความท้าทายทางเทคนิค เรื่องการขยายขนาดกับเชื่อมต่อที่ต้องเอาชนะให้ได้ ซึ่งก็นำเราไปสู่ภาพรวมของความเสี่ยงทั้งหมดที่ IonQ กำลังเผชิญอยู่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ในรายงานของเขาเองก็แจกแจงความเสี่ยงไว้ละเอียดยิบเลยนะคะ มันสะท้อนความเปราะบางของบริษัทในตลาดที่ยังใหม่มากๆแบบเนี้ย เราอาจจะสรุปเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง. คือความเสี่ยงด้านตลาดและการแข่งขัน ตลาดควอนตัมยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆค่ะ การยอมรับการใช้งานจริงยังจำกัด การแข่งขันก็รุนแรงทั้งจากยักษ์ใหญ่ tech แล้วก็สตาร์ทอัพอื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยีหลากหลายแนวทาง แล้วก็ยังไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะไปถึงจุดที่เรียกว่า Quantum Advantage หรือจุดที่ควอนตัมมันเก่งกว่าคอมคลาสสิกแบบชัด ๆ ในเชิงพาณิชย์ได้เมื่อไหร่ หรือจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ยังไม่แน่นอนเลย
สอง คือความเสี่ยงด้านการดำเนินงานและการขยายขนาด อันนี้นอกจากเรื่องสเกลเทคโนโลยีกับ Supply Chain Isotope ที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ก็ยังมีความเสี่ยงในการจัดการการเติบโตที่มันเร็วมาก การรวมกิจการที่ซื้อมาให้มันราบรื่น ความเสี่ยงที่เทคโนโลยีตัวเองจะล้าสมัย ถ้าคู่แข่งพัฒนาได้เร็วกว่า รวมถึงปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือออปติกอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อืม ครับ
สามคือความเสี่ยงทางการเงิน อันนี้ชัดเจน คือการขาดทุนต่อเนื่องทำให้ต้องพึ่งการระดมทุนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งในอนาคตอาจจะทำได้ยากขึ้นก็ได้ ราคาหุ้นก็ผันผวนสูงมาก นอกจากนี้เขายังมีผลขาดทุนสะสมทางภาษีหรือ เอ็น โอ แอล เยอะมากเลยค่ะ กว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ทั้งระดับประเทศและระดับรัฐ ตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีในอนาคตได้นะคะ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นครั้งใหญ่ตามกฎหมายภาษีมาตรา สามร้อยแปดสิบสอง
อ๋อ มีเรื่องกฎหมายภาษีมาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงจากใบสำคัญแสดงสิทธิ์ หรือ warrants ที่เขาออกไปเยอะมาก ซึ่งอาจจะหมดอายุไปเฉยๆ ถ้าผู้ถือไม่ใช้สิทธิ์ เพราะราคาหุ้นไม่ถึงเป้า หรือถ้ามีการใช้สิทธิ์เยอะๆ ก็อาจจะกดดันราคาหุ้นได้อีก
ครับ ซับซ้อนเหมือนกันนะเรื่องการเงิน
คือความเสี่ยงด้านปฏิบัติการและกฎหมาย อันนี้ก็มีหลายอย่างค่ะ เช่น การต้องพึ่งพาสิทธิบัตรที่ได้ license มาจากมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ ดิวค์ซึ่งก็เป็นจุดเปราะบาง ความเสี่ยงโดนฟ้องเรื่องละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ภัยคุกคามทางไซเบอร์ อันนี้ก็ตั้งแต่ Social Engineering ไปจนถึง Ransomware เลยนะคะ ซึ่งอาจกระทบข้อมูลหรือการทำงานได้ แล้วก็ภาระในการทำตามกฎระเบียบที่ซับซ้อน ทั้งกฎหมายคุ้มครองข้อมูล จี ดี พี อาร์ ซี ซี พี เอ กฎหมายต่อต้านคอร์รัปชัน นโยบายการค้าโดยเฉพาะกับจีน การต้องพึ่งพาสัญญากับภาครัฐ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ของการเป็นบริษัทมหาชนอีกค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายเลยนะครับเนี่ย มีความเสี่ยง มีความท้าทายอยู่ทุกมุมจริง
มันคือธรรมชาติของธุรกิจ Deep Tech แบบนี้เลยค่ะ ที่ความเสี่ยงสูง แต่ผลตอบแทนที่อาจจะได้ก็อาจจะสูงมากๆ เช่นกันค่ะ
ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้มาแล้ว สรุปแล้วเราควรมอง IonQ ยังไงดีครับ อะไรคือประเด็นสำคัญที่สุดที่เราควรจะจำไว้
อืม IonQ ก็ต้องถือว่าเป็นผู้เล่นแถวหน้าคนหนึ่งในเทคโนโลยีควอนตัมนะคะ อย่างต้องไม่ต้องสงสัยเลย ด้วยแนวทาง Ion Trap ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีศักยภาพ พวกเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่ ด้วยกลยุทธ์การเติบโตที่เอ่อค่อนข้างดุดัน ผ่านการเข้าซื้อกิจการเพื่อสร้าง Ecosystem ที่ครบวงจรให้เร็วที่สุดตั้งแต่ฮาร์ดแวร์เครือข่าย ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานบนอวกาศเลย
ครับ แต่การเดิมพันครั้งใหญ่นี้ก็มาพร้อมกับต้นทุนมหาศาล ทั้งการขาดทุนต่อเนื่อง การต้องพึ่งเงินทุนจากข้างนอก และก็ความเสี่ยงมากมายรอบด้านเลย ทั้งทางเทคนิค ตลาด การดำเนินงาน
ถูกต้องค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดนะคะ IonQ คือภาพสะท้อนของบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูง ที่มีทั้งความหวังอันยิ่งใหญ่ และความเสี่ยงที่ใหญ่ยิ่งพอกัน ความสำเร็จในระยะยาวมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการลงมือทำหรือ execution เป็นสำคัญเลยค่ะ เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า สามารถรวมกิจการที่ซื้อมาได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ สามารถพัฒนาเทคโนโลยีให้ไปถึงเป้าหมายที่ท้าทายมากๆตามโรดแมพที่วางไว้ได้ ทั้งเรื่องจำนวนคิวบิต ทั้งเรื่องลดความผิดพลาด และที่สำคัญที่สุด คือต้องเปลี่ยนการลงทุนมหาศาลเหล่านี้ ให้กลายเป็นธุรกิจที่มันทำกำไรได้อย่างยั่งยืนในที่สุดค่ะ
เป็นการเดินทางที่น่าติดตามมาก ๆ เลยครับ ข้อมูลวันนี้ทำให้เราเห็นภาพ IonQ ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ทั้งศักยภาพที่น่าทึ่ง และก็ความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า
ค่ะ มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเหมือนกับอุตสาหกรรมควอนตัมโดยรวมนั่นแหละค่ะ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อเลยนะครับ
ค่ะ ด้วยการลงทุนที่มหาศาลขนาดนี้ แล้วก็ความพยายามที่จะสร้างทุกอย่างให้ครบวงจรแบบนี้ อะไรจะเป็นสัญญาณชี้วัด หรือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะบอกเราได้ว่า IonQ หรือเทคโนโลยีควอนตัมโดยรวมเนี่ยกำลังจะข้ามพ้นจากยุคที่เป็นแค่คำสัญญาไปสู่ ยุคแห่งการใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์ที่สร้างผลกระทบได้จริงๆเสียที หรืออีกนัยหนึ่ง การที่ IonQ พยายามจะหลอมรวมทั้งควอนตัมคอมพิวติ้งเครือข่ายแล้วก็เทคโนโลยีดาวเทียมเข้าด้วยกันเนี่ย ถ้าเขาทำสำเร็จ มันจะสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่ยั่งยืนเหนือคู่แข่งได้จริงไหม และมันจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมไปได้อย่างไร นี่คือคำถามที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมาก ๆ ครับ สำหรับวันนี้การสำรวจข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ IonQ ก็ครบถ้วนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ร่วมเจาะลึกข้อมูลไปกับเราครับ